สวัสดีค่ะพบกับช่อง Ploy Pink Channel นะคะ ทุกคนคะตอนนี้พลอยก็จะอยู่โรงเรียนพลอยก็จะมาถ่าย vlog ที่โรงเรียนนะคะ ตอนเลิกเรียน ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วเราเพิ่งทำเวรเสร็จ รอแพรวาอยู่นะคะ เพื่อที่จะเดินกลับบ้านกับแพรวา คือ ตอนนี้แทบจะไม่เหลือคนในโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคน สี่โมงกว่าๆแล้ว เราจะนั่งรอแพรวานะคะ เดี๋ยวเอากระเป๋าลงมาก่อนนะ แพรวาไปเอาของให้คุณคุณนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าของเราเดี๋ยวเราจะยกทีละใบมันหนักมาก หนังสือของเรานะคะ นี่ชึบ เราก็จะไปวางตรง นี้นะคะ ชึบ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะขนของแพรวา ตอนนี้นะคะเราก็รอแพรวาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูที่เราซื้อหน้าโรงเรียนก็จะเป็นน้ำโค้กนะคะ ใส่ไข่หมูแล้วก็จะเป็นข้าวโพดคลุกเนยหอมๆอร่อยค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่เซเว่นแล้วก็มาเลือกของกันนะคะ ว่าจะเอาอะไรดี โคนกระจกสามสิบห้าบาท เนี่ยน่ารักมาก วีน่ารักสุดน่ารักกระปุกกระปิกมาก น้ำหอมน้ำหอมวิ พี่วิน พี่วินเมธาวินนะคะ ดารา อันนี้ก็แบบพี่ไบรท์นะคะ สวยมาก ฤดูหนาวนะคะวิอยากได้อะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท น่ารัก ได้ของมาจากเซเว่นหนึ่งอย่างนะคะ
อร่อยไหมพลอยของพี่วิน
นี่ ได้มาจากเซเว่นขนม
อร่อยไหมของพี่วิน
แล้วก็แพรวาซื้อนี่ไส้กรอก ฮอกไกโดนะคะ เป็นแบบว่าพี่วินโดยเฉพาะเลย แพรวานะคะ ชอบพี่วินมากๆ
เซเว่นตัดออก
ตอนนี้พลอยก็ได้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการถ่าย vlog หลังเลิกเรียนนะคะพลอยก็ได้เดินกลับบ้านแบบนี้ทุกวันนะคะ แต่ยังไม่จบเดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำกันนะคะ หลังจากที่พลอยอาบน้ำเสร็จนะคะพลอยก็รับประทานอาหารแล้วก็ทำการบ้านเนาะ เมื่อกี้เพิ่งทำการบ้านเสร็จอากาศก็แบบเย็นๆนะคะ อาบน้ำมาคือหนาวมาก อากาศเย็นๆสบายๆนะคะ แต่อาบน้ำนี่หนาวเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย